เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เสียงจอแจของผู้คนที่เดินจับจ่ายซื้อของกันอย่างไม่ขาดสายภายในตลาดสดแห่งหนึ่ง บรรยากาศกำลังดำเนินไปอย่างคึกคัก พ่อค้าแม่ขายต่างโก่งคอกวักมือเรียกลูกค้ากันอย่างครึกครื้น ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน หลายคนจึงออกมาหาซื้อของไปไหว้เจ้ากัน ทำให้มองไปทางไหนก็เจอแต่สีส้มและสีแดงทั้งโคมสีแดงผลไม้สีแดงขนมสีแดง หรือพวกของตกแต่งบ้านต่างๆละลานตาเต็มไปหมด บางคนที่ไม่ได้ไหว้เจ้าก็มาหาซื้อของพวกผักสดผลไม้สดหรือของแห้ง เอากลับไปเก็บเตรียมไว้บริโภคภายในครัวเรือน ตลาดสดแห่งนี้เป็นตลาดสดที่หลายคนรู้จักกันดี เพราะเป็นตลาดหลักของคนเมืองในย่านนี้ แต่ก็ยังมีตลาดย่อยๆอีกหลายแห่งที่มีขนาดและจำนวนคนที่ลดหลั่งกันไป อ้าวส้มวันนี้เอาเป็ดหรือไก่ดีล่ะสดๆทั้งนั้นเลยเอาตัวนี้ไหมไก่อ่อนหนังไม่เหนียวนะ แม่ค้าขายไก่สดเจ้าดังนามว่ายายแป้น ที่เลื่องลือเรื่องเสียงอันเจี้ยวแจ้วเรียกลูกค้าเป็นอย่างดี แถมยังมีลูกค้าประจำอีกหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือส้มที่จะมาซื้อไก่และแวะมาที่ร้านนี้เสมอ เพราะแกพูดถูกใจและให้เลือกทุกครั้ง เอาไก่ตัวหนึ่งจะป้า ว่าจะเอาไปแกงให้เจ้ากล้าเย็นนี้ ส้มพูดก่อนยายแป้นจะหยิบไก่ที่มีตัวขนาดใหญ่แล้วเอามาสับเป็นชิ้นสำหรับแกงให้ นี่สองร้อยบาทจ้าช่วงนี้ไก่ขึ้นราคาหน่อยนะ ยายแป้นบอกออกไป ก่อนส้มจะยื่นเงินให้แล้วหันหลังเดินไปเลือกซื้อผักไว้แกงไก่ต่อไป เฮ้ยทำไมช่วงนี้ของแพงจังพี่ส้ม ดูไก่สิตัวเดียวปาไปสองร้อยแล้วปีหน้าจะไม่ใช่ตัวละห้าร้อยเลยเหรอ น้อยบ่นกับพี่ส้มพี่สาวที่อายุห่างกันมาก ส้มนั้นแต่งงานมีครอบครัวอายุสามสิบต้นๆส่วนน้อยนั้นเพิ่งจะจบมหาลัยหมาดๆเลยมาอาศัยอยู่บ้านกับพี่สาวของตนเองเพราะเธอนั้นอยู่บ้านกับลูกชายเพียงแค่สองคน สามีนั้นต้องออกไปทำงานที่ต่างประเทศครึ่งปีถึงจะกลับมาหนึ่งครั้ง แต่ด้วยความที่ชอบเป็นคนขี้บ่นเรื่องเล็กเรื่องน้อย เวลามาซื้อของด้วยกันจึงตินู่นตินี่ตลอดเวลา ช่วงเทศกาลก็อย่างนี้แหละน้อยพวกพ่อค้าแม่ค้าก็โกกโกยเอาคราวนี้แหละเดี๋ยวราคาก็ดิ่งลงเองรีบซื้อเถอะเดี๋ยวจะต้องไปรับกล้าที่โรงเรียนด้วย ส้มผู้เป็นพี่พูดก่อนที่น้อยจะบ่นไปมากกว่านี้ เพราะต้องไปรับลูกชายที่อยู่ชั้นป สอง ของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง แต่ด้วยความวุ่นวายของตลาดกว่าจะออกมาจากตลาดได้ก็เกือบบ่ายสามกว่าแล้ว ดีที่มีคุณครูเวรช่วยดูนักเรียนให้สำหรับผู้ปกครองที่มารับช้า พอมาถึงโรงเรียนก็เห็นลูกชายของตนเองที่นั่งรออยู่กับครูเวรที่โต๊ะจึงเข้าไปรับ และกล้าก็บ่นว่าผู้เป็นแม่นั้นมารับช้ากว่าที่เคย น้อยเลยหันไปคุยกับหลานว่าจะพาไปกินไอติมกล้าเลยอารมณ์ดีขึ้น พอหลังจากกลับมาถึงบ้านส้มก็เข้าครัวทำอาหารให้ลูกกิน โดยมีน้อยช่วยเล่นกับกล้าไปพลางๆบ้านของส้มเป็นบ้านเดี่ยวขนาดสองชั้นสามห้องนอน ด้วยความที่สามีไม่อยู่น้อยจึงมานอนด้วย แต่ก่อนน้อยอยู่บ้านพ่อกับแม่แต่ทางโน้นมีพี่ชายอีกคนคอยดูแล เห็นว่าพี่สาวไม่มีเพื่อนเลยมาอยู่ด้วยเป็นปีแล้ว หลังจากเรียนจบก็ยังไม่ได้ทำงาน แต่ก็ให้สามีของส้มช่วยดูงานทางโน้นเพราะน้อยนั้นได้เรื่องภาษา ชีวิตของส้มกับน้อยและหลานก็ดำเนินไปดีจนกระทั่งวันหนึ่ง ทางสามีของส้มนั้นบอกว่าตนนั้นได้เลื่อนขั้นงาน น่าจะได้อยู่ที่นั่นยาวนานและบอกว่าหางานให้น้อยได้ด้วย ซึ่งจะให้ส้มนั้นย้ายมาอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศและให้ลูกมาเรียนที่นั่นด้วยกัน ในตอนแรกส้มนั้นก็ไม่อยากไป เพราะเป็นห่วงว่าลูกจะปรับตัวไม่ทันและต้องไปเรียนไกลบ้าน แต่เมื่อคุยกับทางพ่อแม่ปรึกษากับน้อยและถามลูกดูแล้วได้ข้อสรุปว่าทุกคนไม่มีปัญหา จึงตัดสินใจว่าจะไปใช้ชีวิตที่นั่น ก่อนจะเดินทางไปต่างประเทศ สองสาม วัน ส้มเลยไปเดินซื้อของที่จะนำขึ้นเครื่องไปต่างประเทศ จำพวกของต่างๆที่น่าจะหายากได้ที่นั่น ไปเจอกับยายแป้นขายไก่ที่เดินผ่านทีไรก็ต้องร้องเรียก ว่าไงส้มวันนี้เดินผ่านเลยนะไม่แวะซื้อไก่สักตัวล่ะนี่ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวลดราคาให้ ยายแป้นพูดขึ้น เพราะปกติจะเห็นส้มมักจะแวะมาซื้อไก่เสมอแต่วันนี้ไม่เห็นแวะมาเลย วันนี้ของเต็มไม้เต็มมือแต่น้อยไม่ได้มาด้วยเพราะเตรียมเรื่องเอกสารยังไม่เสร็จ คงจะได้ไม่ซื้ออีกนานเลยล่ะป้าพอดีสามีฉันเขาได้งานประจำที่นู่น คงต้องพาลูกกับน้อยย้ายไปอยู่กับเขานี่ก็จะมาซื้อของพวกจำเป็นเอาไปไว้กินที่นู่นด้วยกลัวมันจะหายากนะ ส้มพูดพร้อมกับยกของที่ซื้อมาให้ดู เอาจะไปอยู่ถาวรเลยสิท่าแบบนี้ใครจะอุดหนุนป้าละทีเนี้ย ยายแป้นบ่นแต่ก็แอบใจหายเพราะเห็นส้มมาตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน คงถาวรละป้าแต่ถ้าวันหยุดคงจะมาปีละครั้ง ค่าเครื่องมันแพงนะป้า ฉันถือว่ามาลาป้าด้วยแล้วกันขอให้ขายดีๆนะ ส้มบอกกึ่งไกลๆเป็นการบอกลา เออโชคดีโชคดีกลับมาอย่าลืมมาอุดหนุนป้าอีกนะ ยายแป้นพูดขึ้น ก่อนที่ส้มจะพยักหน้ารับแล้วเดินไปซื้อของต่อจนเสร็จแล้วกลับบ้านไป หลังจากวันนั้นส้มกับน้อยก็เดินทางไปต่างประเทศ อยู่ที่นั่นจนกระทั่งได้ประมาณ สองสาม ปีก็คิดอยากจะกลับบ้าน จึงวางแผนว่าในช่วงสิ้นปีจะเข้าปีใหม่จะกลับบ้านกัน และก็ได้กลับบ้านจริงๆในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมซึ่งเกือบจะปีใหม่พอดี วันนั้นกลับมาถึงบ้านในเวลาหนึ่งทุ่มก็ได้แวะซื้อของฝากญาติๆกว่าจะถึงบ้านก็เกือบจะเที่ยงคืนพอดี โดยเรียกให้แท็กซี่เหมาไปส่งที่บ้านจากสนามบิน แน่นอนว่าเส้นทางที่จะกลับบ้านมันต้องผ่านตลาดที่ส้มเคยไปจับจ่ายซื้อของในสมัยที่อยู่ที่นี่ ตลาดเดิมมันเปิดแค่ช่วงเช้าตรู่จนถึงเย็นดึกมาก็คือเงียบหมดแล้ว แต่มาคราวนี้ก็ต้องแปลกใจ เมื่อตอนที่แท็กซี่ขับรถผ่านตลาดส้มยังเห็นไฟแสงสว่างจ้า ยังมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันอยู่เลย แต่ดูจะบางตาไปหน่อยไม่ค่อยมีคนมาเดินซื้อของ อาจเป็นเพราะดึกมากแล้วเพราะเท่าที่ดูมันก็เที่ยงคืนได้ ถ้าดูไม่ผิดมองผ่านๆยังเห็นยายแป้นยืนขายไก่อยู่เช่นเดิม แกดูจะมีอายุและมีสีหน้าที่อิดโรยลงมากกว่าเดิม ในใจของส้มก็ยังแปลกใจว่าทำไมตลาดสดถึงย้ายมาเปิดในเวลาเที่ยงคืนแบบนี้ กะว่าจะถามน้อยดูแต่ก็เห็นน้อยกับหลานหลับไปแล้ว พอจะหันไปถามพี่แท็กซี่ก็เห็นแกสนใจกับเพลงหมอลำที่เปิดอยู่จึงไม่ได้ถามออกไป กระทั่งกลับไปถึงบ้านในเวลาเกือบๆจะตีหนึ่งจึงเข้าบ้านแล้วก็แยกย้ายไปนอน กะว่าพรุ่งนี้จะนำของฝากไปให้แม่กับญาติๆด้วย พอมาถึงรุ่งเช้าส้มกับน้อยก็พากันกลับบ้านไปเยี่ยมญาติๆและก็จะนอนที่บ้านพ่อกับแม่เลยจนกว่าจะถึงปีใหม่ จะได้อยู่กินข้าวกันกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา จนกระทั่งถึงวันปีใหม่ทุกคนก็ไม่อยากจะออกไปกินข้าวนอกบ้านกัน อยากจะซื้อของไปทำกินเองน้อยกับส้มเลยอาสาจะไปซื้อให้ ซึ่งก็คิดว่าตลาดมันมีจนถึงเที่ยงคืน ดึกๆในคืนนั้นถึงจะออกไปเพราะกลับมาจะได้เตรียมทำกับข้าว จนแม่เดินออกมาเห็นส้มกับน้อยยังนั่งดื่มกันอยู่ที่หน้าบ้าน แม่เลยถามขึ้นว่าทำไมยังไม่ไปตลาดอีก ส้มยังไม่ไปตลาดอีกหรอมันดึกมากแล้ว แม่ถามขึ้นก่อนที่ส้มจะตอบไปว่าตลาดมันไม่ปิดไง เพราะขี่รถผ่านไปผ่านมาวันนั้นยังเห็นเปิดถึงเที่ยงคืนอยู่เลย มีด้วยเหรอตลาดแถวนี้เปิดจนดึกจนดื่น ส้มคิดว่าอาจเป็นเพราะแม่ไม่ค่อยออกไปไหนเลยอาจจะไม่รู้ว่า ตลาดเก่าที่เคยเปิดถึงช่วงเย็นตอนนี้เปิดถึงเที่ยงคืนแล้ว แม่ก็ไม่ได้เถียงอะไรเพราะคิดว่าอาจจะเป็นอย่างที่ส้มพูด เพราะท่านก็ไม่ได้ออกไปซื้อของเอง ถ้าจะไปซื้อก็ให้ลูกๆหลานๆไปเนื่องจากปวดขาเดินนานไม่ได้ กระทั่งน้อยกับส้มดื่มกันได้พอมึนๆยังไม่ถึงกับเมา เลยได้ชวนกันไปตลาดในเวลาเกือบจะสี่ทุ่มได้แล้ว กะว่าจะไปซื้อแล้วมาทำกินให้ข้ามช่วงปีใหม่พอดี โดยส้มเป็นคนขับรถซึ่งใช้รถกระบะของที่บ้านไป ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีได้กว่าจะถึง แต่ก็ขับมาถึงอย่างปลอดภัยเพราะทางรถไม่ค่อยเยอะและค่อนข้างดึกแล้ว พอขับรถเข้ามาก็จอดไว้หลังตลาดแต่ก็ต้องแปลกใจเมื่อไม่เห็นรถสักคัน มีแค่แสงไฟจากตลาดเปิดไว้อยู่และก็เห็นเหมือนมีคนเดินไปเดินมาในตลาด ไม่รู้ว่าคนพวกนั้นเขาเอารถไปจอดที่ไหนกัน สมัยก่อนถ้าจะมาตลาดก็ต้องจอดรถไว้หลังตลาดเสมอ และตอนนั้นรถก็แทบไม่มีที่จอดเลย หรืออาจเป็นไปได้ว่าเพราะมันเปิดจนถึงดึกดื่นคนเลยอาจจะน้อยเลยไม่ค่อยมีรถจึงไม่คิดอะไรมาก พากันเดินเข้าไปด้านในตลาดต่อไป พอเดินเข้าไปก็พบว่าตลาดแห่งนี้มันดูแปลกพิกล แต่ละคนที่เดินจับจ่ายซื้อของกันไปมาไม่ส่งเสียงอะไรแม้แต่กระทั่งการพูดคุยกัน บางคนเดินผ่านทั้งสองไปเหมือนมองไม่เห็น ซึ่งทำให้ตลาดทั้งตลาดเงียบไปหมด มันไม่เหมือนกับตลาดที่ควรจะเป็น เพราะสิ่งแรกที่คนจะคิดเมื่อมาตลาดคือ บรรยากาศที่มีเสียงดังจอแจและความวุ่นวายของผู้คน แต่มาครั้งนี้เหมือนทุกคนมาเดินเล่นกันอย่างไม่เร่งรีบและไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรเลย แถมดูพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่มีแม้จะเรียกลูกค้า บางคนนั่งเหม่อลอยจนแมลงวันตอมเนื้อหมูจากสีแดงจนกลายเป็นสีเขียว ทำไมมันเงียบจังเลยนะพี่ส้ม ไม่มีแม้แต่เสียงคุยกันเลยพวกเขาเป็นอะไรกันหมด น้อยหันไปพูดกับส้ม ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเสียงที่ดังขึ้นภายในตลาดแห่งนี้ แต่ก็ไม่ได้เรียกความสนใจจากคนอื่น ทุกคนยังคงเดินวนไปวนมาทั้งที่บางคนไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพียงแต่เดินกลับไปกลับมาเท่านั้น นั่นนะสิหรือว่าเราอาจจะเมาจนตาลายไปแล้ว ส้มคิดไปพลางพูดขึ้น หรืออาจเป็นเพราะว่าที่แท้จริงแล้วทั้งสองคนดื่มมาประมาณหนึ่ง ทำให้สายตาเริ่มไม่โฟกัสและมองเห็นผิดพลาดไป จนกระทั่งได้ยินเสียงเรียกอันคุ้นเคยออกมาท่ามกลางความเงียบ ทั้งสองหันไปตามเสียงก่อนจะเห็นว่าเสียงนั้นดังออกมาจากแม่ค้าขายไก่สดเจ้าเดิมคือยายแป้น พอทั้งสองเห็นก็เดินตรงไปที่แผงขายไก่ทันที แต่ทั้งสองก็ต้องตกใจเมื่อเห็นสีหน้าและร่างกายของยายแป้นที่ค่อนข้างจะอิดโรย สีหน้าของแกหมองคล้ำดูซูบผอมกว่าเดิมมาก แถมใบหน้ายังดูไร้อารมณ์แต่ยังมีรอยยิ้มจางๆอยู่ กลับมาตอนไหนล่ะส้มไม่เจอกันหลายปีเลย เสียงอันราบเรียบของยายแป้นดังขึ้น มันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าแกรอส้มอย่างไรอย่างนั้น เหมือนผู้ใหญ่ที่รอลูกหลานกลับมาบ้าน เพิ่งกลับมาไม่กี่วันเองนะป้าพอดีฉันไปนอนที่บ้านแม่น่ะเลยแวะมาซื้อของว่าจะไปทำกินว่าแต่ทำไมตลาดนี้ถึงเปลี่ยนเวลามาเปิดกลางคืนล่ะจ๊ะแถมคนยังดูแปลกไปอีกต่างหาก ส้มถามก่อนที่ยายแป้นจะทำสีหน้าเจือนๆเหมือนดูเศร้าไป ทั้งสองมองหน้ากันแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น จึงได้คำตอบว่าทางเจ้าของตลาดได้ขยายเวลาเปิดตลาดได้ถึงเที่ยงคืน เพราะจะได้ช่วยเพิ่มรายได้และสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยว เวลามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแถบนี้ก็จะแวะมาซื้อของฝากกัน ส่วนเรื่องของคนที่แปลกไปน่ะ แกบอกแค่ว่าช่วงนี้มันดึกคนเลยไม่ค่อยครึกครื้นเหมือนตอนเช้า ทั้งสองก็คิดว่ามันไม่เกี่ยวกันอยู่ดีน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น อย่าไปสนใจเลยเรื่องของพวกเขาเถอะมาอุดหนุนป้าดีกว่าเอาไก่สักตัวไหมล่ะเดี๋ยวลดให้ราคาพิเศษเลย ยายแป้นพูดขึ้น ก่อนที่ส้มจะมองไปที่ไก่และเป็ดในแผงของยายแป้นถึงกับต้องกลืนน้ำลายลงคอ ไม่ใช่มันดูน่ากิน แต่มันดูไม่น่ากินและน่าผะอืดผะอมมากกว่า เพราะไก่และเป็ดที่ถูกลอกขนของแกที่เคยสะอาดสะอ้านตอนนี้มันกลับเขียวอื้อช้ำเป็นจำๆแถมบางตัวยังเริ่มจะมีแมลงวันไข่ลงไปจนกลายเป็นหนอนช่อนชัยไปมาอยู่บนตัวไก่ น้อยที่เห็นด้วยเลยสะกิดพี่สาวของตนเองว่าอย่าไปซื้อเพราะแกเอาไก่เน่ามาขาย ตอนนั้นแปลกใจว่าสภาพมันแย่ขนาดนั้นทำไมแกยังเอามาขายอีก ถ้าจะว่ามันดึกก็คงไม่ใช่ และเหมือนกับไก่ที่ถูกทิ้งไว้นานมากกว่าจะเป็นไก่ที่เหลือขายวันต่อวัน เออนี่มันไก่เน่าแล้วนี่ป้าทำไมยังเอามาขายอีกล่ะฉันจะกล้าซื้อได้ยังไงล่ะป้า ยายแป้นเห็นส้มพูดแบบนั้นก็หยิบไก่ขึ้นมาดูหนึ่งตัว ปรากฏว่าเนื้อไก่มันเปื่อยยุ่ยออกมา แถมยังมีหนอนชอนชัยไปตามมือและส่วนอื่นๆของร่างกายของแกด้วย ทั้งสองยืนมองอย่างตะลึงงัน เมื่อหนอนพวกนั้นมันค่อยๆชอนชัยเข้าไปในปากหูและตาของยายแป้น โดยที่แกยังคงยืนนิ่งและส่งยิ้มจางๆมาให้ทั้งสองคน ทั้งสองขยี้ตาไปมาและหยิกแขนตนเองว่าไม่ได้ดื่มจนหลอนไป แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นเพราะภาพทุกอย่างมันชัดเจน จู่ๆเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นระงมไปทั่วทั้งตลาด ทั้งสองหันไปมองและเห็นว่าทุกคนที่เคยเดินวนไปวนมาอย่างไร้ความรู้สึกและเสียงหัวเราะ ต่างก็พากันหัวเราะออกมาพร้อมเพรียงกัน ที่น่ากลัวไปกว่านั้นทุกคนไม่ใช่คนแต่เป็นผี สภาพแต่ละคนเต็มไปด้วยบาดแผลผู้พองเหมือนกับโดนไฟและน้ำร้อนลวกมาตามร่างกาย บางคนไหม้ไปทั้งตัวจนตาและหนังหัวลอกออกมาเป็นแผ่นๆบางคนไฟลามไปจนถึงกระดูก ของต่างๆที่วางอยู่ตามแผงก็กลายเป็นของเน่าเหม็นเต็มไปด้วยหนอนช่อนชัยไปมา ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วทั้งตลาด ทั้งน้อยและส้มต่างยืนตัวสั่นส่งเสียงกรีดออกมาอย่างตื่นตระหนกกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่รู้ว่าจะวิ่งออกไปทางไหนดี จู่ๆก็มีผีเด็กตนหนึ่งวิ่งมาชนแล้วชี้มือไปทางด้านซ้ายมือซึ่งจะหมายถึงทางออก ทั้งสองจึงพากันวิ่งไปตามทางที่เด็กน้อยคนนั้นบอก โดยที่ต้องวิ่งผ่านผีแต่ละตัวที่มีสภาพน่ากลัวและส่งกลิ่นเน่าเหม็นจนเกือบจะเป็นลม พี่ไปทางไหนดีทำไมไม่มีทางออกเลย น้อยพูดด้วยเสียงอันร้อนรน เพราะวิ่งวนไปวนมาอยู่หลายรอบแต่ไม่เจอทางออกเสียที กระทั่งเหมือนมองเห็นชายผ้าเหลืองของพระสงฆ์จึงได้พากันวิ่งตามไป พระสงฆ์ท่านบอกให้ทั้งสองเดินตามมาพาลัดเลาะออกมาเรื่อยๆ สุดท้ายสามารถเดินออกมาจนสุดทางออกที่ถึงลานจอดรถที่ทั้งสองจอดไว้พอดี ไปเถอะโยมนี่ใกล้จะฟ้าสางแล้ว หลวงพ่อพูดทิ้งท้ายก่อนที่ทั้งสองจะขึ้นสตาร์ทรถแล้วออกไปอย่างรวดเร็ว ในระหว่างนั้นน้อยที่นั่งข้างๆก็หันไปมองที่กระจกหลัง เห็นว่าหลวงพ่อนั้นกำลังยืนมองทั้งสองคนอยู่ ร่างกายของท่านค่อยๆถูกเปลวไฟลุกท่วมจนร่างกายเป็นสีดำ แสดงว่าพระสงฆ์ที่มาช่วยนำทางทั้งสองออกไปก็คือผีเช่นนั้นหรือ ยิ่งสร้างความกลัวให้แก่ทั้งสองเป็นอย่างมากจึงพากันขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความตกใจและความกลัวจึงทำให้รถพุ่งเข้าข้างทางเพราะหักหลบรถอีกคันที่สวนกลับมา ในที่สุดก็เกิดอุบัติเหตุรถพุ่งลงไปที่ไหลทาง คนแถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ เนื่องจากทั้งสองนั้นสลบไปไม่ได้สติแล้ว ทั้งสองคนจึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา เมื่อถึงโรงพยาบาลก็ติดต่อกับญาติๆให้มาที่โรงพยาบาล แม่และญาติของน้อยกับส้มที่พากันมารวมตัวรอกินเลี้ยงปีใหม่เลยแห่กันไปที่โรงพยาบาล คนไข้มีบาดแผลตามร่างกายแต่ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนภายในนะคะต้องดูว่าจะมีอาการแทรกซ้อนเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะคงต้องนอนรอดูอาการก่อน เมื่อมาถึงห้องพักฟื้นหลังจากที่ทำการตรวจทุกอย่างและทำแผลเรียบร้อย ทางพยาบาลก็แจ้งอาการกับญาติๆโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่ได้ชนกับรถที่สวนเลนมาเพียงแค่หักหลบและเสียหลักลงข้างทางเท่านั้น จากนั้นญาติๆก็พากันสลับมาเฝ้าทั้งสองและย้ายมาอยู่ห้องพิเศษเป็นห้องเดียวกัน พอมาถึงช่วงเช้าทั้งสองก็ได้รู้สึกตัว ทุกคนเลยถามความเป็นไปเป็นมาว่าทำไมจู่ๆถึงได้เกิดอุบัติเหตุแบบนั้น ไม่มีใครรู้ว่าทั้งสองไปตลาดในตอนนั้นมีแค่แม่เท่านั้นที่รู้ว่าออกไป จนด้วยความว่าทั้งสองนั้นไปตลาดมาโดยคิดว่าตลาดนั้นมันยังคงเปิดอยู่ ด้วยความที่ไปอยู่ต่างประเทศนานจึงไม่รู้ความเป็นไปเป็นมาที่นี่นั่นเอง ตลาดอะไรกันแถวนี้มีที่ไหนเปิดถึงเที่ยงคืนนะส้ม ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งพูดขึ้น ก็ตลาดเก่าตรงสี่แยกไงพี่วันนั้นขับรถผ่านเห็นเปิดเลยคิดว่ามันคือตลาดจริง ส้มพูดขึ้นอีก ลูกพี่ลูกน้องคนเดิมเลยพูดขึ้นมาว่า ตลาดนั้นมันร้างไปนานแล้ว รองบจากส่วนกลางมาสร้างใหม่แต่เป็นปีแล้วก็ยังไร้วี่แวว นี่เวลาซื้อของต้องไปที่ตลาดใหม่โน่น แล้วมันจะเปิดถึงเที่ยงคืนได้ยังไงล่ะ ส้มได้ยินแบบนั้นเลยถามว่ามีสาเหตุมาจากอะไรถึงต้องรื้อทำใหม่ จึงทำให้รู้เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาทั้งหมดว่า เมื่อต้นปีหลังจากที่ส้มกับน้อยไปต่างประเทศได้ไม่นานก็เกิดเรื่องรายที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้น เมื่อตอนนั้นตลาดเกิดไฟไหม้ในเวลากลางวัน โดยสาเหตุมาจากรถขนส่งน้ำมันมาจอดที่ข้างตลาดแล้วเกิดระเบิดขึ้น ทำให้ตลาดถูกไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว แน่นอนด้วยความที่ช่วงนั้นคนแน่นและแออัดทำให้วิ่งจนเหยียบกันไปหมด บางส่วนก็โดนแรงอัดและสำลักควันไฟวิ่งหนีออกมาไม่ได้ ส่วนพ่อค้าแม่ขายหลายคนก็ถูกไฟคลอกตายกันไปหมด รวมไปถึงยายแป้นก็ตายไปในครั้งนั้น แบบนี้เองเหรอ น้อยกับส้มอุทานออกมาพร้อมกัน ทุกคนจึงถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ส้มกับน้อยเลยเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งไปตามๆกัน ไม่คิดว่าเหล่าคนที่ตายไปแล้วจากการถูกไฟคลอกครั้งนั้นยังติดอยู่ที่นั่น พวกเขายังคงค้าขายสินค้ากันเหมือนครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ที่ไม่มีใครมองเห็นอาจจะเป็นเพราะว่า ก่อนที่ส้มจะไปต่างประเทศยายแป้นได้ทิ้งท้ายเอาไว้ อยากให้ส้มนั้นกลับมาอุดหนุนไก่แกอีกครั้ง และส้มก็ได้ตอบรับกลับไป พอกลับมาส้มถึงได้มองเห็นว่าตลาดยังเปิดอยู่และมองเห็นยายแป้นในครั้งแรก พอเมื่อวานนี้ที่เดินเข้ามาในตลาดในขณะที่วิญญาณดวงอื่นๆนั้นไม่ได้สนใจกับการมาของทั้งสอง แถมยังเดินวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น แต่มีเพียงวิญญาณของยายแป้นที่มองเห็น คงเป็นเพราะยายแป้นกับส้มสัญญากันไว้นั่นเอง หลังจากที่ทุกคนได้ฟังเรื่องของส้มกับน้อยที่ไปเจอมาจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ จึงเกิดทั้งความเห็นใจและความสงสารแก่ดวงวิญญาณดวงอื่นๆ ได้เปลี่ยนแผนจากการฉลองปีใหม่ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญให้แก่คนตายและดวงวิญญาณที่ยังติดอยู่ที่นั้น โดยจะรอให้ทั้งสองออกจากโรงพยาบาลก่อน ผ่านไปสามวันทั้งสองก็ได้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน ทางบ้านเลยพากันทำบุญครั้งใหญ่โดยการทำอาหารข้าวแกงหม้อแกงไปถวายแด่พระสงฆ์ในวัดใกล้หมู่บ้าน พอไปถึงก็นำไปถวายพระโดยมีชาวบ้านหลายคนมาช่วยด้วย พอพระฉันภัตตาหารเสร็จก็ได้ให้พร และทุกคนก็ได้กรวดน้ำให้แก่ดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ร่วมกันถวายสังฆทานพร้อมปัจจัยจำนวนหนึ่งให้แก่วัด พอมาถึงตอนที่ต้องนำน้ำที่กรวดแล้วไปเทลงที่ต้นไม้ใหญ่ ส้มจึงเลือกเดินไปแถวต้นโพใหญ่ข้างวัด ในขณะที่กรวดน้ำก็อธิษฐานให้บุญกุศลไปถึงดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่ในตลาดนั้นขอให้ไปในภพภูมิที่ดี ระหว่างที่กำลังกรวดน้ำนั้นก็หันไปมองเห็นชายผ้าเหลืองของพระสงฆ์รูปหนึ่งเหมือนกำลังเดินเข้ามาด้านใน จึงลองเดินตามไปจนไปถึงบริเวณหนึ่ง เป็นเจดีย์เก็บกระดูกของคนที่ตายไปแล้วรวมๆกันหลายเจดีย์ ไปสะดุดกับเจดีย์ใหญ่เจดีย์หนึ่งที่ต่างจากเจดีย์อื่นๆ เพราะตรงยอดแหลมนั้นมีชายผ้าเหลืองพันเอาไว้ พอก้มลงไปมองตรงชื่อก็เห็นว่า เจดีย์ตรงหน้าเป็นที่เก็บอัฐิของพระสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งมีรูปติดอยู่ในแผ่นสลักหินที่เขียนไว้ว่ามรณภาพ ทำให้ส้มถึงกับใจกระตุกวูบเพราะท่านคือคนที่เจอในตลาดเมื่อวันนั้น เป็นคนที่นำทางให้เราออกมาจากตลาดได้ จึงมารู้ว่าที่แท้แล้วท่านมรณภาพไปกับเหตุการณ์ในครั้งนั้น และคงเป็นพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดนี้ ส้มจึงไปถามกับเจ้าอาวาสจึงรู้ว่าเป็นความจริงจึงได้ถวายปัจจัยเพิ่ม เพื่อนำไปบูรณะวัดใหม่ตามความประสงค์ของท่านเมื่อยังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่การทำบุญเสร็จสิ้นลงก็ทำให้ทั้งสองสบายใจขึ้นมาก แน่นอนว่าความกลัวยังไม่จางหาย อยากกลับไปต่างประเทศให้เร็วที่สุดแต่ทางสายการบินก็แจ้งมาว่า ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมงดการเดินทางในหลายเที่ยวบิน ทำให้ไม่สามารถกลับไปได้ต้องเลื่อนไปอีกหนึ่งเดือน และก็ประจวบเหมาะพอดีกับที่จะทำการรื้อตลาดแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ ทางชาวบ้านเลยอยากให้มีการทำบุญล้างตลาดเพื่ออุทิศให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลายด้วย จึงได้มีการนำพระสงฆ์หลายรูปมาทำการสวดส่งวิญญาณ จากนั้นก็มีการทำบุญตักบาตร ก่อนที่จะมีการรื้อตลาดออกทั้งหมดและทำเป็นตลาดใหม่ขึ้นมา เดือนต่อมาทางส้มและน้อยก็สามารถเดินทางกลับได้ ตลาดนั้นก็ถูกสร้างเสร็จในเวลาต่อมา แต่ปีใหม่คราวหน้าส้มกับน้อยคงไม่กลับมาแล้ว เพราะภาพทุกอย่างยังคงติดตาและอย่างชัดเจนทุกครั้งเมื่อนึกถึงเสมอ แต่ก็ยังคงภาวนาว่า ขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงได้เดินทางไปอยู่ในภพภูมิที่ไม่เจ็บปวดอีกต่อไป เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ